สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่องเมียเอก Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ คลิปนี้นะคะ พามาชมเครื่องคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ มากับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ สีขาวแดงเป็นโครงเกียร์ค่ะ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งชุดค่ะที่น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ และก็ได้ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วชุดนี้ยังไม่ได้ลงขายนะคะ พอดีลูกค้าโทรมาเข้ามาค่ะ วันที่ สิบหก ค่ะ โทรมาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยากได้เครื่องไปไว้ย่ำนาสักชุดหนึ่งค่ะ ทางเราก็เลยวิดีโอคอลให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าถูกใจค่ะ ก็เลยโอนมัดจำค่ะ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบเก้า นะคะ ไปจัดส่งลูกค้าค่ะ ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก่อนเอาเครื่องขึ้นรถนะคะ เราก็ได้เทสระบบทั้งเครื่องแล้วก็ทั้งโครงค่ะ เพื่อให้ดูเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องและโครงไม่มีปัญหาใดๆค่ะ ก่อนที่จะไปส่งลูกค้าที่บ้านนะคะ ชุดนี้ปิดการขายไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ พร้อมจัดส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ แล้วคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะคะว่าต่างจังหวัดจัดส่งไหม แนะนำให้โทรเข้ามาที่เบอร์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ ถ้าทางเราสามารถที่จะไปจัด ที่จะไปส่งให้ลูกค้าได้นะคะ ทางเรายินดีค่ะ แล้วก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนค่ะ หรืออยากชมเครื่องนะคะ ให้โทรเข้ามาที่เบอร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราแอดไลน์นะคะ วิดีโอคอลดูเครื่องสดๆ แล้วก็ติดให้ดูให้ฟังเสียงกันสดๆค่ะได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากเลยค่ะ ที่อุดหนุนกันนะคะ ขอให้คุณลุงคุณป้านะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ค่ะ สนใจเครื่องคูโบต้ารถไถเดินตามไปไว้ใช้งานกันนะคะ สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอเวลาอีกสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเครื่องและโครงชุดใหม่ให้ได้รับชมกันค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปและกดติดตามให้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ